สวัสดีครับ Horajarn Channel มาจากพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของปีนักษัตรฉลูพยากรณ์ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง ยี่สิบ มิถุนายน หกหก มาดูกันที่ครับว่าหลังเลือกตั้ง หกหก จะดีหรือไม่ในมุมของการงาน การเงิน ความรัก และเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจมารับชมกันได้เลยนะครับ ในมุมแรกที่จะพูดถึงสำหรับปีนักษัตรฉลูนะครับ ชาวโคในช่วงนี้ตัวตนของคุณเนี่ยคุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแบบสบายๆแถมเงินดีอีกต่างหากเหนื่อยน้อยแต่เงินคุ้มเกินค่าเหนื่อยนั่นเอง ภาวะจิตใจ ชาวฉลูในช่วงนี้คุณคาดเดาการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาสู่คุณได้เก่งได้ดี รู้เท่าทันนะครับ มีโครงการในอนาคตของคุณนะครับว่าคุณจะทำอะไรอย่างไรรวมถึงคุณมีโปรเจกต์อยู่ในหัวสมองของคุณหมดแล้วอีกด้วยนะครับคุณมีความสามารถพิเศษ มองสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยอย่างทะลุปรุโปร่งอีกด้วย ในมุมการงานสำหรับชาวโคนะครับถือว่าชาวฉลูเนี่ยนะครับ งานเนี่ยมีโชคประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จได้ดีและงานก็เบาด้วยนะครับงานเกี่ยวข้องกับราชการ รัฐวิสาหกิจองค์กรใหญ่ๆเนี่ยล้วนประสบความสำเร็จด้วยดี งานสบายนะครับแถมรายได้เกินความเหนื่อยนะครับที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะครับ งานที่เป็นหุ้นส่วนกับ ต่างประเทศนะครับเข้าไปได้ดีเช่นงานทำคอนเทนต์ กับโลกโซเชียลกับสื่อโซเชียลค่ายต่างประเทศประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าไปได้ดีนะครับไม่ว่าจะโคกับ YouTube Facebook หรือ Instagram หรือ TikTok นะครับก็ล้วนไปได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับชาวโค มุมการเงินการเงินของชาวฉลูนะครับคุณหาเงินได้เพราะว่าคุณมองปัญหาได้แบบทะลุปรุโปร่งเอาวิกฤตมาเป็นโอกาสได้ดีนะครับหาเงินจากการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ เรียกได้ว่าเก่งเรื่องการ โฆษณางานต่างๆเนี่ยทำได้ดีนะครับ งานเกี่ยวกับพวกสายมูสายลึกลับโลกวิญญาณสัตว์ลึกลับก็ล้วนทำได้ดีเช่นกันนะครับ และการเงินคุณเนี่ย ได้ดีนะครับได้ประโยชน์จากงานพวกทางการราชการหน่วยงานใหญ่ๆนะครับได้เงินจากโควต้าคุณจึงได้เงินแบบง่ายๆเงาเบากว่าปกติกว่าที่คิดอีกด้วยนะครับหรือคุณอาจจะมีโชคจากเจ้าที่เจ้าทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยนะครับฉะนั้นถือว่าในช่วงนี้ชาวโคชาวงัวนะครับชาวฉลูเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นด้านการเงินนั่นเอง มุมต่อไปมุมความรักหัวใจของชาวโคนะครับ ถือว่าคุณเนี่ยเป็นที่ปรึกษาคอยแนะนำ ให้กับคนรักของคุณนะครับ ซึ่งอาจจะอยู่ในช่วงเคว้งคว้าง อยากขอความช่วยเหลือ นะครับ แฟนของคุณในช่วงเวลานี้นะครับมักจะเดินทางไกลอยู่บ่อยๆนะครับ เหตุผลอาจจะเรื่องของส่วนตัวเรื่องของหน้าที่การงานใหม่ๆก็เป็นไปได้นะครับ หน้าที่ของคุณก็คือแนะนำให้ความหวังช่วยหางานใหม่ๆให้เธอให้เขานะครับ ไม่ว่าเขานะครับหรือเธอเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ คุณมีภารกิจนะครับเป็นองครักษ์ประจำกายนะครับ คุณอาจจะต้องส่งความหวังดีส่งกำลังใจไปด้วยนะครับ เพื่อให้เขาหายเหนื่อย ให้เธอหายเหนื่อยนะครับ และมีความรู้สึกที่มั่นคงปลอดภัยอบอุ่นนะครับ เมื่อได้อยู่ใกล้กันกับคุณนั่นเองนะครับ คุณจัดสรรเวลาจัดผลประโยชน์นะครับ และความรักได้ดีลงตัวให้กับคนรักของคุณได้อย่างดีที่สุดอีกด้วยนะครับ แม้ว่า บางครั้ง ตัวอยู่ไกลแต่หัวใจอยู่ใกล้นะครับเรียกได้ว่าเหมือนอยู่ใกล้กันตลอดเวลา เพราะอาจจะ โทรศัพท์คุยผ่านไลน์หรือทางโลกโซเชียลประมาณนั้น บทสรุปนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรฉลูในช่วงเวลานี้ โคที่อาศัยอยู่ในป่านะครับขวัญกำลังใจดีเยี่ยมนะครับ ถือว่าคุณเป็นช่วงที่ดวงขาขึ้นมีทรัพย์มาก ไม่ว่าคุณจะทำราชการหรืองานที่มีอาสาเจ้านายเนี่ยถือว่ามีโอกาสที่จะก้าวหน้าในทางที่ดี มียศมีศักดิ์นะครับ รวมถึงมีเพื่อนฝูงแวดล้อมอยู่เยอะทีเดียวนะครับ ส่วนอาชีพพวกทำสวนทำนา หรือค้าขายเนี่ย จะอยู่เกณฑ์ปานกลาง จบแล้วนะครับสำหรับดูดวงปีนักษัตรฉลูพยากรณ์ช่วง ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง ยี่สิบ มิถุนายน หกหก ในช่วงหลังวังเลือกตั้ง หกหก ดีหรือ ไม่ประกันใดนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe และลืมกดกระดิ่ง ช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ